เรียบร้อยครับเรียบร้อย
พันหัว
เรียบร้อยครับเรียบร้อย มาเด้อยกย่อยกย่อทีมงานยกย่อมาเด้อ
อันเมื่อนี้เดี๋ยวเก็บอัน
เฮ้ยกุ้งอย่างอีก
เออไปเสียน้ำไปบ่เออหยุดใส่เสียน้ำ
ใส่น้ำไว้
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเหรอครับป้าดยกโซ่เนี่ยยกโซ่เนี่ย ป้าดซ้ำหามึงเดียดดิ
แล้วก็
มีอีกอยู่อีกตัวนึง
นี่ยัง เอาคือเอาแต่ไปไงออกคือบ่ไปให้เรา
นี่ก็มีนี่นี่ยังอยู่นี่ ยังอยู่
ปะโต้
เออเจ้ารักกินนี่นี่รักกินปลา ปาดเมีย ไม่อยากเว้าไม่อยากเว้า
เที่ยงมันมีอัน
ต้มปนเท่านั้นเนาะ
ก็ได้อันเขา
ต้มปน
เอาอะไร
นี่
ได้ให้หน้า
เรียกเรียกเอาเรียกไป
เล็ดเล็ดเล็ดงุ้มปลาเล็ด มอง
เบิดเลย
อุ้ยมองมองห้องยางไม้น่ะมันสิเข้าเงาตีนเท่าเด้
บักจอนมึงเฮ็ดหยังเดียว
ผู้ใดบอกให้พ่อใหญ่ฟังพ่อใหญ่
เคยฝรั่ง มึงก็ลุกเขาว่างทีมัน เจ๊กะมันมา
โอเค มีหอดข้าวโพดครับ นี่ลาบงัวแล้วลาบงัวกำลังลาบ แซ่บหรอบ่
ลุงเอาบ่ลุง
นี่เป็น
รสชาติกาแฟดีนี่
กาแฟจากเอธิโอเปียนะครับผมเป็นพันธุ์จากเอธิโอเปีย
อืม
แน่นปะ ลองลองชิมดูอันนี้ไม่ไม่ ไม่ใช่โปรทางด้านกาแฟนะครับแต่ว่าชิมดูแล้วว่า จะให้รสประมาณ เหมือนมีผลไม้นิดๆประมาณนั้นนะเหมือนมีน้ำผึ้ง อันนี้คืออย่าเชื่อผมมาก
กาแฟกับผลไม้ตัวละ
เอ้าใช่ป่ะ
ผลไม้
เออเนี่ยกาแฟเป็นผลไม้ไง
มันจะมีผสม ผสมเป็นเป็น เป็นกลิ่นอายครับ อ่ามันจะเป็นประมาณนั้น ต้องลองชิมดู
ครับผม
ชิมดูเองเท่านั้นฮะถึงจะรู้ครับผมอย่าเชื่อผมมาก
ครับ
โอ้ยอยากไปทางหวานเนี่ย มันหวานน้ำผึ้ง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม กินกินเบิดกินเบิดเอาไหม เอาแบบผมขมไปว่าเสียบ
โอ้ยตัวนี้นี่กระตื้นนะ
เอาไหมเอาไหมกินเบิดแก้วเดียวไหม
มันมันมันหวานน้ำผึ้ง
เออ
นั่นคือกัน
เอาแหกมาแหกมาอย่าเหยียบขอเขาดิ แล้ว
เห็นอยู่ที่ห้อง
แหกมาเออ ไปเลย
มันไม่ได้คนมองงเขาจะบอก
เออหาเครื่องทางแล้วหาเครื่องทางแล้ว
เดี๋ยวคนเก่งหลาย
เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าไว้ ผมขี่ถือโทรศัพท์อีก
เมื่อคืนเป็นอาหารรับผู้ไรนี่ไหม ก็จับผู้ไรหมูป่าสารภาพมาดียกมือขึ้น
บาดขึ้นมามึงก็ไข่บาดนี่
อาบน้ำพอดีมวน
เลี้ยมมันเล่นน้ำเออ
เล่นน้ำมาเนี่ยมีหลักการอยู่มีหลักการเล่นน้ำอยู่ บอกมันไก่ที่ละบอกทางไก่ไง
ใกล้อย่างย่าง
เห็นบ่น้อง
ปุ่นไปปุ่นแล้วล่ะ
มันไก่เนาะ เออมาในเครื่องทางแล้วน่ะ มันเอาเนาะ เอา
เออหันเหยียบเขา มีฟังมึงนอน
แม่ มันเหยียบเขาแล้วให้มันมาเกี่ยวเขาเอง
เออ
มาเหยียบจังได้มาหันมาเหยียบผม มาได้เจ้าเลย
โอ้ยได้ขี่ลุงโย่ให้ให้ไปรีนอนอยู่ใต้กอผลตัวมันเฮงมันเฮงใหญ่กว่านี่ผลตัว ไปเรื่อยเร็วๆที่ไหนเร็วๆที่ไหน
เอาสิมุนบักเล็ด
เออพี่พี่เป็นกอ
กูบอกมึงแต่ว่าให้ลง
พี่เป็นกอพี่เป็นกอหักออกหักออกเออนั่นแหละสุดยอด นั่นแหละนั่นแหละตรงมาหามเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้า
ตรงมาตรงมาเออนั่นแหละโอ้เขาวงกต เขาวงกต ยอดเลย ตรงมา
นี่น่ะหมู่บ้านมันมาเบิ่งแนวบ่มาเบิ่ง
เลี้ยว
เออ ตรงมาเลยครับตรงมาเลย เคลียร์ใกล้ห้อยแล้วอีกสองเก้า โอ้ยนั่งอยู่หันละสัน
ให้เสือคุยไว้จะทำ
คู่อ่อนเนาะ
โตเองยังไง
โอ้เมนเขาก็มีประสบการณ์เนาะนี่
ประสบการณ์
สุดยอดเลย
ถามกันหันลงไปหมูป่าเกี่ยวเขากับบ้านเด้อ
เออ แหกเป็นกัวเออแหกเป็นกัวเออแหกเป็นกัวเออ นี่เออ แหกเป็นกัวออกมาพี่ออกมาพี่ ออกมาพี่ออกมาพี่
อย่าไปแล้วพันตัว
อืม นั่นแหละสุดยอด เย่ที่ล่ะ
บ่เฮ่ดอก
ไปพุ่นล่างน้ำพุ่น
ยังแห้งเลย